สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับพบกันกับผมและเช่นเคยนะครับรูปแบบของ Podcast เหมือนเดิมนะฮะวันนี้ทุกคนครับวันนี้เปิดขายบัตรขายตั๋ว MotoGP ไปเรียบร้อยนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องสืบครับก็คือบัตรเรื่องของ Grandstand ใช่ไหมGrandstand รู้สึกว่าฮอตฮิตกันเหลือเกินนะครับก็แป๊บเดียวนะครับหมดนะฮะแป๊บเดียวกันหมดแต่ ลองเข้าไปเช็คดูนะครับในเพจของทางสนามช้างนะครับใน Facebook Fanpage น่าจะหากันง่ายอยู่นะครับลองสอบถามแอดมินกันดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหรือมันก็มีช่องทางการเช็คอยู่นั่นแหละนะครับก็ลองเข้าไปหาข้อมูลกันดูสำหรับใครที่ซื้อไม่ทันนะครับกดไม่ทันก็ต้องยอมรับนะครับว่าการจัดงานในบ้านเรานะครับซึ่งเป็นสนามแรกแล้วก็มีนักแข่งไทยคนแรกอย่างน้องก้องสมเกียรติจันทราเนี่ยนะครับเป็นนักแข่ง MotoGP นะครับก็จะเปิดหัวในวันที่ 28 กุมภาพันธ์เดือนหน้านะครับช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับมันก็เลยเรียกว่าทำให้แฟนๆนะครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตที่เฝ้ารออยู่เนี่ยก็ <coughs> เกิดปรากฏการณ์กันขึ้นมานะไม่ต้องห่วงครับก็ สามารถที่จะหาซื้อบัตรได้นะครับช่องทางนะครับตามกลุ่มตามอะไรต่างๆใน Facebook นะฮะก็ต้องเลือกดูนะฮะว่ามีความน่าเชื่อถืออย่างไรบ้างสำหรับคนที่เราดีลกันด้วยนะครับเช็คเครดิตเช็ค ข้อมูลกันให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีมิจฉาชีพมีอะไรในแอบมาโกงมาอะไรนะครับแต่เรื่องนี้ก็คือสามารถป้องกันได้แหละฮะขอเพียงแต่ว่าคือจะต้องอย่าใจร้อนนะครับมันมีวิธีการเช็คอยู่นะครับสอบถามอะไรต่างๆในกลุ่มในอะไรเข้าไปหากันได้สำหรับใครที่พลาดนะครับสั่งซื้อบัตรกันไม่ทันเนาะ ทุกคนครับวันนี้ผมเตรียมเรื่องราวของทางค่ายส้ม KTM มาเล่ามาอัปเดตให้ฟัง คงยังจะต้องคุยกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกรณีของ KTM กับปัญหาที่พวกเขาเผชิญอยู่นะฮะภาวะหนี้สินเกินตัวภาวะการบริหารจัดการอะไรต่างๆนะครับซึ่งมีปัญหาด้านการเงินนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะคือจะต้องอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันยังไม่จบไม่สิ้นง่ายๆฮะคือเป็นหนี้เนี่ยถ้าเอาเฉพาะ KTM เนี่ยประมาณ 1,800 ล้านยูโรฮะโอ้โห กี่หมื่นกี่แสนล้านนะ แต่ถ้าจะเอารวมทั้งหมดเลยนะครับทั้ง เป็น Pierer Group ซึ่งเป็นเจ้าของ KTM มันจะมีหลายแบรนด์หลายค่ายอยู่ในนั้นเนี่ยอันนี้ก็น่าจะราวๆ 3,000 ล้านยูโรครับ หนักหนาสาหัสกันมากครับวิกฤตการเงินในคราวนี้ดังนั้นนะครับจึงจะต้องคุยกันนะครับโดยเราคุยกันไปในช่วงล่าสุดเนี่ยก็คือมีการปรับโครงสร้างหนี้นะฮะมีการประชุมปรึกษาหารือเจรจากับทางเจ้าหนี้ไปนะครับเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนู้นนะฮะก็ได้ความมานะฮะว่าปีนี้นะครับ 2025 ยังไงก็ลงแข่งแน่ๆล่ะเพราะว่าเตรียมการกันเอาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ระบุนะฮะว่าและปีต่อๆไปล่ะคือสัญญาของ KTM เนี่ยก็จะมีกับ MotoGP เนี่ยจนถึง 2026 นะฮะ ซึ่งอาจจะมีแนวโน้มนะครับว่าพิจารณาถอนตัวก็เป็นได้นะ แต่วันนี้นะครับมีข่าวดีมาเล่าให้ฟังพร้อมกับบทวิเคราะห์เช่นเคยนะครับกับความเป็นไปอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าเล่าให้ฟังวันนี้ปุ๊บก็ใช่ว่าจะจบสิ้นนะครับก็คงจะมีก๊อก3ก๊อก4ก๊อก5ต่อไปอีกนะข่าวดีของ KTM ก็คือครับหุ้นของบริษัทเนี่ยมูลค่ามันดีดขึ้นไปกว่า 70% นะครับในรอบเดือนที่ผ่านมานะฮะ จากที่มันตกต่ำอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ดีดขึ้นมากว่า 70% โอ้ไม่ใช่น้อยนะ นะฮะ หุ้นดีดขึ้นมาแล้วครับแล้วก็มีในส่วนของทางหุ้นส่วนสำคัญนะครับก็คือ Bajaj Auto นะฮะแล้วก็ CF Moto นะครับก็เตรียมจะอัดฉีดเงินงบประมาณนะครับเตรียมจะลงทุนเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อที่จะพยุงเอาแบรนด์ KTM นี้เอาไว้ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า KTM นี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงผมมองก็คือถ้าเราตัดเรื่องของปัญหา เรื่องของยอดขายตกหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่เป็นหนี้เป็นสินกันอยู่เยอะๆเนี่ยออกไปเนี่ยคือ KTM ผมว่าทุกคนรู้ นะครับคือเป็นแบรนด์ยุโรปที่มีชื่อเสียงแบบผมว่าเอาเป็นการทำการรู้จักนะของชาว biker เนี่ยไม่ได้ว่าแตกต่างอะไรกับแบรนด์รถจากญี่ปุ่นเลยครับ ถ้าเอาเรื่องตรงนี้ถ้าจะให้มันล่มสลายไปเนี่ยมันก็คงจะแบบว่าน่าเสียดายพอสมควรนะครับกว่าที่จะปั้นตัวสร้างเนื้อสร้างตัวมาขนาดนี้นะฮะดังนั้น ทาง Bajaj นะครับแล้วก็ทาง CF Moto เนี่ยก็คงจะมองเห็นจุดนี้หรือเปล่านะครับก็เลยจะอัดฉีดนะครับเงินทุนงบประมาณเนี่ยเข้าระบบลงไปอีกนะนอกจากนี้นะครับยังมีกลุ่มทุนจากทางฮ่องกงนะครับก็คือ Fortune West นะฮะอันนี้แสดงความสนใจ แต่ยังไม่ตัดสินใจว่างั้นครับคือแสดงความสนใจว่าอยากจะมาร่วมทุนร่วมอะไรด้วยนะครับเอานะถือว่าเป็นข่าวดีล่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเราเคยคุยกันไปรอบหนึ่งแล้วนะฮะว่า แชมป์โลก7สมัยชาวอังกฤษนะครับท่านเซอร์นะครับลุยส์แฮมิลตันนะฮะก็สนใจนะครับมีการพูดคุยกับตัวแทนของท่านเซอร์นะฮะพูดคุยกันเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรออกมาว่า ท่านเซอร์ก็สนใจที่อยากจะเป็น เจ้าของทีม MotoGP อยู่นะฮะเจ้าตัวก็เปิดใจว่า ก็สนใจอยู่นะครับแต่ก็เหมือนประมาณว่าออกตัวไว้ก่อนนะฮะว่าน่าจะเป็นอนาคตข้างหน้าไปนู่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีการคุยกันนะฮะอันนี้ทาง KTM ก็ออกมายอมรับครับผู้บริหารว่าคุยกันจริงนะครับอาจจะมาในส่วนของการขายทีมหรือจะเป็นการร่วมลงทุนร่วมหุ้นร่วมอะไรในทีมก็ว่ากันไปแหละเป็นแนวทางตามนั้นกันนะฮะทุกคน แล้วก็ มีความคืบหน้าจากทางสเตฟานเพียเรอร์นะครับซึ่งเป็น CEO ใหญ่นะฮะของ KTM เนี่ย ก็ออกมาบอกนะฮะว่า เขาเนี่ยจะใช้เงินลงทุนของตัวเองนะครับในการที่จะเข้ามาพยุงบริษัทเอาไว้ก็คือส่วนหนึ่งแหละนะฮะส่วนหนึ่งก็เข้าเอามาไว้ซึ่ง จะมีการ ประชุมนะครับจะมีการประชุมก็คือพิจารณาเรื่องของปรับโครงสร้างหนี้รอบที่2เนี่ยนะฮะในช่วงปลายเดือนนะครับ ช่วงปลายเดือนหน้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะ ดังนั้นนะครับ ตอนนี้นะฮะทาง KTM เนี่ยก็คือ ต้องการนะฮะเงินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีเงินสำรองไว้ในระบบเนี่ยสัก540ล้านยูโรเนี่ย จะดีจะทำให้การเจรจาการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยครับมันเป็นไปด้วยความราบรื่น เขาบอกมาเป็นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา KTM ก็ทำแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังนะก็คือทั้งปลดผู้บริหารระดับสูงนะครับจากที่มี6คนก็ปลดไป4เหลือ2ฮะ แล้วก็ พนักงานนะครับบางส่วนก็ถูกปลดนะฮะปลดพนักงานแล้วก็ จะมีอันนี้หลายร้อยหลายร้อยคนนะฮะแล้วก็จะมีการยุบโรงงานอันนี้แต่ยังไม่ยุบนะครับเรื่องโรงงานแต่ได้ปลดนะปลดไปแล้วนะฮะทั้งผู้บริหารแล้วก็ทั้งพนักงาน นะครับแล้วก็จะขายหุ้น MV Agusta นะครับแบรนด์รถชื่อดัง ถ้าเป็นชาว biker คงจะรู้จักกันดีใช่ไหมฮะว่าแบรนด์เก่าแก่แบรนด์หนึ่งของทางอิตาลีนะครับซึ่งทาง KTM เขาไปเรียกว่าไปซื้อหุ้นมานะหุ้นใหญ่มาแต่ทีนี้ก็เจอปัญหาเจออะไรมาปุ๊บก็คงจะต้องขายต้องปล่อยเพราะว่ารถก็ขายยากนะครับรถมันไม่ใช่ว่าเป็น mass product นะฮะมันเป็น รถระดับ high-end เลยนะฮะคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็เอื้อมกันไม่ถึงกันเลยทีเดียวประมาณนั้นเนาะ แล้วก็นะครับก็จะพิจารณานะครับในการถอดถอนกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตบางรายการ อย่างที่เราได้เห็นชัดเจนเลยก็คืออย่าง แบรนด์ของ GasGas นะครับที่เอามาทำเป็น Tech3 เนี่ย ซึ่งในปีหน้าก็ไม่มีแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ไปต่อไม่ได้แล้วก็ Husqvarna นะฮะ อันนี้ก็คือเอามาใน Moto3 ก็ไปต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ อาจจะพิจารณานะครับในการที่จะถอนตัวถอนทีม นะครับถอนตัวถอนทีมออกจากรุ่นเล็กรุ่นกลาง ซึ่ง KTM เองก็ถือว่าเป็นทีมที่ ประสบความสำเร็จนะครับมีแชมป์โลกมีอะไรทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางในต่อเนื่องกันมาเลยล่ะจะว่าไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับแต่ ก็นะฮะ ถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆเนี่ยอาจจะต้องถอนนะครับต้องถอนทีมถอนอะไรเพื่อที่จะพยุง MotoGP ไว้หรือเปล่า อาจจะถึงขั้นขนาดนั้นหรือแม้กระทั่ง MotoGP เองนะครับก็อาจจะ ไม่อยู่รอดปลอดภัยนะฮะถ้าเกิดว่าผ่านพ้นปีนี้ไปแล้วยังไม่ได้ข้อสรุปเนี่ยเราจะต้องไปลุ้นกันในช่วงปลายเดือนหน้านะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของทางธุรกิจบางตัวนะครับที่ KTM ก็ทำตามจริงก็ทำกันเยอะ นะครับอาจจะเป็นเรื่องของจักรยานเรื่องของรถยนต์นะครับที่ไปมีเอี่ยวมีหุ้นมีอะไรด้วยนะครับอาจจะต้องปล่อยนะครับต้องยุติเส้นทางตรงนั้นไป เพื่อที่จะพยุงให้มันได้รอดไปนะฮะในตรงนั้นกัน ซึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องรอนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้านะครับถ้าสมมุติว่าเขาหาเงินมาไว้ได้สักประมาณ540ล้านนะฮะยูโรเนี่ยตามข่าวรายงานข่าวลือที่ว่ามาได้เนี่ย มันจะทำให้การเจรจาเนี่ยมันง่ายขึ้น มันง่ายขึ้นยังไงกันบ้างครับก็คือก็ต้องเลี่ยงการล้มละลายถูกไหมฮะในตอนนี้ เลี่ยงการล้มละลาย เพราะว่าถ้าเกิดว่าล้มละลายมาปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าสเตฟาน เพลเลอร์นะครับซึ่งเป็น CEO ใหญ่เนี่ยจะต้องสูญเสียอำนาจนะครับสูญเสียอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมเล่ามาเนี่ยเขาก็น่าจะสูญเสียไปเยอะนะถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นจริงอย่างเช่นว่าการลงทุนเพิ่มของทางหุ้นส่วนใหญ่2เจ้านะครับก็คือทางบาจาร์นะครับแล้วก็ทาง CF Moto เนี่ย <coughs> ถ้าเกิดว่า เขาแบบว่าทุ่มลงไปเยอะนะนั่นหมายความว่าหุ้นเขาก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมครับแล้วทีนี้หุ้นของทาง KTM โดยสเตฟานเพียเรอร์เนี่ยอันนี้ก็จะน้อยลงมันก็จะอำนาจอะไรต่างๆมันก็จะต้องลดน้อยลงตามปกติหรือแม้กระทั่งกลุ่มทุนจากสิงคโปร์นะครับที่จากฮ่องกงนะที่ผมว่ามาถ้าสมมติว่าเขาตกลงปลงใจโอเคจะร่วมหัวจมท้ายกันไปได้เนี่ย ดังนั้นนะครับหุ้นผมก็ไม่แน่ใจนะว่าหุ้นของสเตฟานเพียเรอร์เนี่ยมันหมายถึงว่าหุ้นของ KTM แท้ๆเนี่ยมันเท่าไหร่ กันแน่ แต่มันก็ต้องยอมแหละนะฮะถ้าสุดสอยเนี่ยแกถึงขนาดว่าเอา ทรัพย์สินส่วนตัวนะครับ ออกมาขายออกมาอะไรนะครับเพื่อที่จะแบบว่านำเงินลงทุนตรงนั้นเนี่ยมาอัดเข้าระบบ นะครับก็ดันสู้จริงๆนะฮะเพื่อที่จะให้มันไปต่อได้ต้องมาลุ้นกันนะครับเหลือเวลาอยู่ประมาณสักก็เนิ่นนานนะครับประมาณสักก่อนสนามแรกจะมาถึงนั่นแหละเราหวังว่าจะได้ยินข่าวดี นะครับก็คือผมก็ ส่วนตัวนะอยากจะให้ KTM เขาอยู่ฮะไม่ได้อยากให้เขาไปไหนหรอกแม้ว่าในอนาคตนี่จะมีทีมอื่นแสดงความสนใจนะฮะเข้ามาเนี่ยนะก็คือก็เข้ามาเลยนะครับให้มีสัก10เจ้า10แบรนด์10ค่ายรถเลยนะฮะ10ค่ายผู้ผลิตได้ยิ่งดี มันก็จะเป็นความสนุกนะครับความหลากหลายของทางผู้ชมอย่างพวกเราใช่ไหมครับว่าจะได้เห็นการแข่งขันการต่อสู้ที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่ามี4ค่าย5ค่ายเหมือนกับทุกวันนี้หรือว่าที่ผ่านมานะฮะก็เอาใจช่วย KTM กันไปนะครับ นักแข่งจะเป็นยังไงกันนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นห่วงนะครับนักแข่งก็แต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่เป็นนักแข่งที่เรียกว่ามีโปรไฟล์แจ๋วๆทั้งนั้นเลยนะถ้าจะว่ากันตามตรงนะฮะ สองคนจากทีมโรงงานแบรดบินเดอร์นะครับ ในวันที่รถเป็นใจนะครับก็ถือว่านักแข่งคนนี้ก็มีลีลาการขับที่บู๊ที่ดุดันเร้าใจถูกใจเพื่อนๆหลายท่านนะ แล้วก็เปโดรคอสตานะครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับในวันนี้นะฮะก็แน่นอนนะครับว่าอายุยังน้อยมากครับแค่21 ปีเท่านั้นในปีนี้เนี่ย ดังนั้นเขาก็นะครับถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของวงการเลยล่ะนะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ KTM เนี่ยก็แฟนๆก็คงจะลุ้นนะครับว่าจะมีทีมช้อนไว้หรือเปล่าซึ่งผมมองว่ามีแน่ๆฮะกับอายุกับเส้นทางกับลีลาการขับกับความสำเร็จที่มีมาเนี่ยนะฮะผมว่าในตอนนี้ก็คือเป็นนักแข่งเนื้อหอมที่คิดว่าน่าจะถูกจ้องอยู่ อย่างข่าวลือในก่อนหน้านี้ก็มีบางทีมจากดูคตินะครับ สนใจว่าอย่างนั้นนะครับทางผู้จัดการทีมก็เหมือนจะไปดิวไปคุยไปเขาเรียกว่าอะไรนะคือไปเตรียมการไว้ก่อนเผื่อว่าเกิดอะไรกันขึ้นประมาณนั้นนะรวมทั้งคนอื่นนะครับสองคนที่มาใหม่นะก็ไม่ธรรมดานะครับเอเนียบาสเจนินี่นะครับหรือแม้กระทั่งมาร์ควิญญาเลสเนี่ยนะฮะก็ถือเป็น นักแข่งระดับหัวแถวนะครับที่ผ่านชัยชนะผ่านความสำเร็จมากันแล้วนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับ KTM มันน่าสนใจนะครับว่าอนาคตของพวกเขาทั้ง 4 คนเนี่ยจะเป็นไปอย่างไร KTM ก็เป็นทีมที่ยังไม่มี ช่วงเวลายาวนานนะครับใน MotoGP นะเพิ่งเข้ามาฮะเข้ามาไม่กี่ปีเองยังไม่ถึง 10 ปีเลยนะฮะทุกคน <coughs> พอเข้ามา แล้วเนี่ยความสำเร็จก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาหาพวกเขาเรื่อยๆนะครับมีชัยชนะเกิดขึ้นนะฮะแม้ว่าดูคาติจะแข็งแกร่งร้อนแรงขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ นะฮะ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าใน generation ใหม่อีก 2 ปีข้างหน้า 2027 เนี่ยจะยังคงเป็นเหตุการณ์โมเดลนี้หรือเปล่าแล้ว KTM ก็เป็นทีมที่เรียกว่าอยู่ในอันดับที่2นะฮะแม้ว่าจะช่องว่างจะห่างจากดูคาติอยู่พอสมควรเนี่ย แต่กับสิ่งที่พวกเขาสร้างพวกเขาทำมาแม้ถ้ามันจะหลุดไปมันก็น่าเสียดายนะ จะมีทางไหนนะฮะก็คงจะเป็นทางที่จะต้องหาทางเอาเงินมาซะก่อนนั่นแหละเพราะว่าเจ้าหนี้เขาจะได้รู้สึกว่าพอใจนะเขาจะได้แบบว่าปรับโครงสร้างปรับอะไรเนี่ยมันจะได้คุยเจรจากันได้ง่ายใช่ไหมที่บอกว่าถ้ามีประมาณ540ล้านยูโรเนี่ยนะครับก็หวังว่า กลุ่มทุนนะครับจากทางฮ่องกงที่บอกว่าสนใจเนี่ยนะฮะถ้าจะสนใจจริงนะครับจะอัดฉีดงบประมาณเงินเข้ามาหรือท่านเซอร์นะครับลุยส์แฮมิลตันนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆจะเอาจริงๆเนี่ยนะครับท่านเซอร์เนี่ยก็คงจะไม่เดือดร้อนเรื่องของเงินของงบประมาณกันอยู่แล้วล่ะจะมาในรูปแบบไหนก็เอานะฮะ จะมา take ทั้งหมดเลยหรือว่าจะมาขอแบ่งนะครับไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปเพื่อที่จะให้ KTM ได้อยู่ต่อ ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละเพื่อนๆครับผมมองว่า คำว่า KTM คำว่าค่ายส้มเนี่ยนะฮะผมว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะ บางท่านอาจจะแอบขำๆนะเอ๊ะคุณปุ้ยครับคุณบอกว่าแข็งแกร่งแล้วทำไมรถเขาขายไม่ได้นะฮะ คำว่าแข็งแกร่งในที่ของผมหมายถึงว่า มันเป็นแบรนด์ที่ตีตลาดไปแล้วอะเป็นแบรนด์ที่ทำให้คนรู้จักไปแล้วอะ ผมว่าในทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่อยู่ๆแล้วเราจะเอาแบรนด์ สินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาแล้วจะเอามาตีตลาดให้คนทั่วโลกได้รู้จักในวงกว้างนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับกับการแข่งขันที่สูงๆขนาดนี้เนี่ย ดังนั้นผมมองว่าถ้าจะไปเริ่มต้นปั้นแบรนด์ขึ้นมาใหม่ในยุคนี้นะโอเคมันอาจจะทำได้นะครับแต่แบรนด์ของมอเตอร์ไซค์ของอะไรเนี่ย คือถ้าให้นึกถึงสมมติว่ามีใครสักคนหนึ่งถามเราเป็นกลุ่ม biker เหมือนกันนี้ก็ได้ว่าพูดถึงแบรนด์มอเตอร์ไซค์ในโลก bike เนี่ยทั้งใบเนี่ย คิดขึ้นมาในหัวผมเชื่อว่านะครับ KTM เนี่ยจะโผล่เข้ามา ในแค่ไม่กี่แบรนด์หรอกที่เราจะนึกถึงใช่ไหมฮะอย่างถามปุ๊บเราจะนึกถึง ถ้าเป็นคนเอเชียบ้านเราคนบ้านๆก็จะนึกถึงรถญี่ปุ่นเสียก่อนนั่นแหละถูกไหมฮะฮอนด้ายามาฮ่าซูซูกิคาวาซากิ อะไรก็ว่ากันไปแหละถูกไหมนะฮะสักพักหนึ่งก็จะเป็นดูคาติตามมาจะเป็น BMW จะเป็น Harley Davidson จะเป็นอะไรต่างๆแล้วมันก็จะมี KTM เนี่ยโผล่มาในนั้นอยู่แล้วนะครับผมว่าภายใน10แบรนด์ถ้าให้เราได้นึกนะครับภายใน10แบรนด์1นาทีเนี่ย ผมว่าค่ายส้ม KTM เนี่ยจะโผล่มาในหัวว่านี่คือแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังนะแต่ถ้าเป็นในส่วนของทางยอดขายทางการทำการตลาดทางอะไรต่างๆเขาจะมีสิ่งที่ผิดพลาดยังไงตรงไหนตรงนั้นก็คือต้องลองไปปรับปรุงไปแก้ไขกันเอาเลยฮะถ้าจะบริหารจะจัดการกันใหม่นะครับเรื่องของราคาเรื่องของอะไรเรื่องของ การดีไซน์การออกแบบนะครับมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ทาง biker เขาจะจ่ายไปแล้วนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งเจ้าอื่นๆรายอื่นๆอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของการที่ต้องทำการตลาดหรือว่าการที่จะต้องเรียกว่า ทำผลิตออกมาใหม่นะครับในตรงนั้นกันนะประเด็นที่ผมจะพูดนะครับอีกหัวข้อหนึ่งทิ้งท้ายกันไว้เกือบลืมเลยนะฮะก็อยากจะฝากบอกถึง biker นะครับที่เรียกว่าสนใจนะครับมอเตอร์ไซค์ KTM อยู่แล้วนะครับอยากจะได้อยู่แต่พอมีข่าวมาในแบบนี้เนี่ย สมควรที่จะนี่หรือเปล่าตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยนะฮะผ่านมาหลายเจ้าแล้วใช่ไหมฮะสุดท้ายก็ไปไม่รอดสักรายอะไรเงี้ยนะครับแต่เจ้าล่าสุดนี่ผมไม่รู้เป็นว่าลุงหรือเป็นอะไรนะไม่แน่ใจถ้าผิดพลาดขออภัยนะ ก็ขอให้นะครับอยู่รอดปลอดภัยแต่ถ้ามันไม่ไหวอะไรจริงๆเงี้ยก็ให้มันก็เป็นไปตามนั้นแหละคงไม่สามารถจะยื้ออะไรกันได้แต่ถ้านะครับอยากจะช้อนเอารถ KTM เนี่ย ใจเย็นก่อนนะครับรอไปก่อนอย่าเพิ่งไปช้อนตอนนี้ถ้าผมแนะนำได้นะ อย่าเพิ่งไปช้อนนะครับใครที่มองรถโดยเฉพาะสายลุยนะครับเพราะว่า KTM เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นทรงสปอร์ตสักเท่าไหร่นะครับจะเน้นเป็นแนวสายฝุ่นสายลุยซะมากกว่าเนี่ยลองรอสักนิดนึงนะครับให้ความชัดเจนขึ้นมาเสียก่อน อย่างน้อยก็คือให้มันผ่านพ้นช่วงปลายเดือนหน้าไปที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาจะมีการปรับโครงสร้างหนี้รอบที่2นะครับว่าจะเจรจากันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าออกมายังไงนะครับหรือว่าได้ข้อสรุปยังไงบ้างอย่างเงี้ยเขาได้ไปต่อไม่ได้ไปต่ออย่างไรนะครับก็ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะถ้าเกิดว่าเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยบางทีเราอาจจะปรับกันไม่ทันเพราะว่า รถที่ว่ามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ารถตลาดนะฮะทั่วๆไปนะครับมันเป็นรถที่มีมูลค่าเป็นแสนหรือว่าหลายแสนนะครับหรือว่าบางทีก็เกือบล้านเสียด้วยซ้ำนะฮะสำหรับ KTM เนี่ยนะฮะดังนั้นก็รอนะครับติดตามข่าวกันอีกสักนิดหนึ่งเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์คำว่าเซอร์ไพรส์หมายความว่า รถที่ ตามข่าวตามรายงานที่บอกว่าคงค้างสต็อกอยู่เนี่ยนะฮะ ประมาณ 130,000 คันเนี่ย อันนี้ก็คือมันเป็นรถที่มันตกรุ่นไปแล้วถูกไหมฮะตกรุ่นไปแล้วหมายถึงว่าตกปีไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันไม่ได้อยู่ในสภาพมือสองนะครับเพียงแต่ว่า มันก็จำเป็นที่จะต้องเอามาเทขายออกใช่ไหมนะครับมันตามกลไกมันจะต้องเป็นแบบนั้นกันอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นนะครับมันจะมีสิทธิพิเศษอะไร เรื่องมีผมว่ามีแน่ๆแล้วแต่มันจะมีส่วนลดจากเดิมสักเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็รอนะครับรอลุ้นตรงนั้นกันก่อนดีไหมนะครับแฟนๆของ KTM ในบ้านเราก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับติดตามข่าวติดตามอะไรกันไปเสียก่อนนะฮะถ้าใครที่มีแพลนจะไป ถอยไปผ่อนไปดาวไปสดไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรอสักนิดนึงกันก่อนเนาะโอเคทุกคนนะครับวันนี้ก็นะครับครบเครื่องเรื่องของ KTM นะครับกับการอัปเดตล่าสุดนะครับมีทั้งข่าวดีมีทั้งเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็นำมาวิเคราะห์กันให้ฟังนะฮะทุกคนในเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารก็ยังคงมีอยู่ตรงนี้ทุกวันแหละนะเพื่อนๆนะครับก็มาเจอกับทุกคนได้ในเวลาประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มไม่เกินนี้แหละนะฮะหรือบางวันก็จะแอบดึกกันไปนิดหนึ่งนะครับฟังไม่ทันก็ไปฟังผมได้ในพรุ่งนี้มะรืนนี้ย้อนหลังกันต่อไปขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะคนที่สั่งซื้อสินค้านะครับที่ผมแปะลิงก์สินค้าเอาไว้นั่นแหละฮะนั่นก็คือช่องทางการสนับสนุนผมโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าผมก็เรียกว่าเป็นนายหน้าขายของขายสินค้าใน Shopee นะครับผมก็จะมีค่านายหน้านิดๆหน่อยนะครับที่ได้รับมาจากที่เพื่อนๆเนี่ยซื้อสินค้าในแต่ละตัวไปนะครับสนใจก็ลองคลิกกดเข้าไปดูนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนรักษาสุขภาพด้วยครับในวันที่อากาศยังคงเย็นยังคงหนาวกันอยู่ไว้เจอกันในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ